ยินดีต้อนรับทุกท่านนะครับผมเข้าสู่channel ของ RYU 5G นะครับวันนี้เราอยู่ในเกม Farming Simulator เฮ้ย Farming Simulator เฮ้ย Farming Simulator เฮ้ยถูกแล้วนั่นเองนะครับผม วันนี้นะครับผมเราก็จะมาเรียนรู้กันอีกหนึ่งบทเรียนกันนั่นเองนะครับผมสำหรับมือใหม่หรือว่ามือเก่านะฮะที่อาจจะยังไม่รู้ในเรื่องของรายละเอียดต่างๆนะครับในเรื่องของตลาดของเรานะครับผมใน Market ของเราเนี่ยนะครับว่ามันมีประเภทใดบ้างนั่นเองนะครับผมนะวันนี้เราก็จะมาเรียนรู้ทีละหมวดกันเลยดีกว่านะครับว่าแต่ละหมวดนั้นนะครับมีหน้าที่ทำอะไรนั่นเองนะครับผมเพียงแค่คุณกดไปที่ตะกร้าครับปึ้ง ทั้งหมดนี้เนี่ยนะครับจะมีทั้งหมด 37 หมวดด้วยกันนั่นเองนะครับ ให้ผมจะเริ่มจากทางซ้ายแล้วกันนะครับนับจากทางซ้ายไปทางขวานะครับในส่วนของแถวบนนะครับแถวแรกหมวดแรกเลยนะครับก็คือ coin เนี่ยนะครับก็คือตัวของ rate นะครับในส่วนของตัวเงินนะครับที่เราสามารถที่จะใช้เนี่ยครับในส่วนของเงินจริงเนี่ยค่าเงินบาทของเราเนี่ยนะครับนำมาแลก coin ตรงนี้ได้นั่นเองนะครับผมนะโอเคนะต่อมานะครับหมวดที่2 Medium Tractor นะครับโหมดนี้เนี่ยนะครับก็จะเป็นในเรื่องของรถแทรกเตอร์ที่มีขนาดกลางนั่นเองนะครับผมนะไล่มาเรื่อยๆเลยนะครับผมใครที่ใช้นะครับ อยู่อยากจะเปลี่ยนแปลงในเรื่องของ ตัวของเครื่องยนต์ที่มันมีขนาดใหญ่ขึ้นก็ มาดูในส่วนของ Medium ได้นะครับผมต่อมานะครับในส่วนของ หมวดที่3นะครับก็คือ Truck เนี่ยนะครับก็คือเป็นในส่วนของโหมดรถบรรทุกนั่นเองนะครับที่เอาไว้พวกลากที่พวกวัตถุที่มีขนาดใหญ่นะครับผมพาหนะที่มีขนาดใหญ่นั่นเองนะครับจะปัจจุบันนี้เนี่ยนะครับอัปเดตมาแค่2ตัวนะครับก็คือรุ่นตัวของ Max นะครับแล้วก็รุ่นตัวของ Max เหมือนกันนะครับแต่เป็น Black Atom นั่นเองนะครับผมนะ ซึ่งตัวนี้เนี่ยนะครับจะมีราคาอยู่ที่79 บาทนะครับหากใครซื้อแล้วเนี่ยนะครับรถตัวนี้นะครับจะไม่ต้องใช้เงินจริงซื้ออีกต่อไปนะครับมันก็จะแปลงไปเป็นในส่วนของเงินในเกมหรือว่า coin ในเกมได้เลยนั่นเองนะครับผม ต่อมา Forage Harvester ตัวนี้เนี่ยนะครับก็เป็นในเรื่องของการใช้การพวกเก็บเกี่ยวพวกเขาเรียกว่าอะไรอะในเรื่องของอาหารสัตว์เกี่ยวกับพวกอาหารสัตว์อะไรอย่างเงี้ยนะ นะครับผมต่อมา เป็นในส่วนของโหมด Beet Technology นะครับก็คือเป็นผักกาดนะหัวผักกาดนะครับเป็นเกี่ยวกับโหมดในเรื่องของการเก็บเกี่ยวหัวผักกาดนั่นเองนะครับก็จะมีหลายรุ่นหลายตัวให้เลือกนั่นเองนะครับก็จะมีทั้ง ตัวของที่เก็บเกี่ยวนะครับหรือแม้กระทั่งตัวของยานพาหนะนั่นเองนะครับมี3อย่างนะครับเอาไว้เก็บในเรื่องของหัวผักกาดนะ ต่อมานะครับผมในหมวดที่เท่าไหร่แล้ววะเนี่ย1 2 3 4 5 6 6นะครับหมวดนี้เนี่ยนะครับจะเป็นหมวด Grape Technology นั่นเองนะครับก็คือเป็นหมวดเกี่ยวกับการปลูกองุ่น นั่นเองนะก็จะมีหลาย ตัวเลือกเลยนะครับไล่ไปตั้งแต่ตัวของ ไถหน้าดินนะครับไล่ไปจนถึงในส่วนของตัดหญ้า นะครับเก็บเกี่ยวในเรื่องของเขาเรียกนะ ตัดแต่งกิ่งนั่นเองนะครับ แล้วก็ที่ ปล่อยปุ๋ยนะครับ แล้วก็ที่ พวกเครื่องยนต์ต่างๆนะ พวกยานพาหนะที่เอาไว้เก็บในเรื่องขององุ่นนั่นเองนะครับ โอเค เท่าไหร่แล้ววะ 1 2 3 4 5 6 ลืม 7 นั่นเองนะครับผม Forestry Machine นะครับ เป็นอุปกรณ์เกี่ยวกับการตัดแต่งต้นไม้ หรือที่เรียกว่าอุปกรณ์ขนส่ง หรือว่าอุปกรณ์ตัดต้นไม้นั่นเองนะครับ จะมีทั้งหมด 3 ตัวเลือกให้เลือกด้วยกันนะครับ ไล่ไปจนถึง Croppa F20D นะครับ แล้วก็ตัวที่เอาไว้ตัดต่อนะครับ ตัดต่อนะ ไม่ใช่ตัดต่อนะฮะ ตัดต่อ SF 900 นั่นเองนะครับ ผมมีมาทั้งหมด 3 ชนิดด้วยกันนะครับ โหมดต่อมาครับผม Pallet Handling นะครับ จะเป็นโหมดในเรื่องของเกี่ยวกับพวก รถโฟล์กนะฮะ รถโฟล์ก รถลิฟต์อะไรอย่างเงี้ยนะครับ เอาไว้ยกของส่งของ นั่นเองนะครับ วิธีใช้ง่ายๆก็คือ ก็เอาไว้ใส่พวกแบบไปยกพวกพาเลทอะไรอย่างเงี้ยนะ นะครับ ก็จะมีทั้งหมด 4 ตัวเลือกด้วยกัน นะครับ มีหลายขนาดเลยนะครับ แล้วก็จะมีในเรื่องของตัวที่ต้องใช้เงินจริงซื้อด้วยก็คือ 79 บาทนะครับ รุ่นยี่ห้อของ JCB นั่นเองนะครับผม ไปต่อ ปั๊บ ต่อมานะครับผม Auger Wagons นะครับ เป็นในเรื่องของเกี่ยวกับพวก ที่บรรจุในเรื่องของผลิตภัณฑ์ แต่มันจะอัปเกรดขึ้นด้วยนั่นเองนะครับ ก็คือจะมีพวกเกี่ยวกับพวก เทคโนโลยีเข้ามาเกี่ยวด้วย มันไม่ใช่พวกเทรลเลอร์ธรรมดา นั่นเองนะครับ ผมก็ยังไม่ได้ลองใช้เหมือนกันนั่นเองนะครับผมนะ ไปต่อ ต่อมาเป็นในเรื่องของ header นะครับ เป็นหัวเครื่องจักรของพาหนะนะครับ ซึ่งโหมดนี้เนี่ยนะครับ ก็เอาไว้ใช้ในเรื่องของการเก็บเกี่ยว พวก ข้าวโพด นะครับ แล้วก็เพิ่มเติมให้นะครับ DAC เนาะ ก็คือเป็น ดอกทานตะวันด้วยนั่นเองนะครับผม ไปต่อ ต่อมานะครับ เพลาเนี่ยนะครับ เอาไว้ ขุดร่องดินนั่นเองนะครับ ซึ่งก่อนที่เราจะทำการปลูก ผลิตภัณฑ์ก็ต้องเอาเพลาเนี่ยนะครับ ไปพรวนดินก่อนนะ ในส่วนของ Planter นะ ตัวนี้เลยฟ้าๆปั๊บ Planter เนี่ยนะครับ มันจะแตกต่างกับตัวของพวกเมล็ดพันธุ์นะครับ เนื่องจาก Planter เนี่ยนะครับ หมวดหมู่ของมันเนี่ยก็คือจะเป็นการปลูกในส่วนของ พืชที่มีลำต้น นะครับ ที่มันเติบโตจากเมล็ดพันธุ์และก็ยืนมาเป็นลำต้นนั่นเองนะครับ ไม่ว่าจะเป็นในส่วนของข้าวโพด ดอกทานตะวัน หรือแม้กระทั่งคัตตอน นะครับ มีหลายรุ่นหลายขนาดให้เลือกใช้นะครับ ไล่ไปจนถึงขนาดหน้ากว้างถึง 12 เมตร โคตรใหญ่ ต้องบอกเลยตัวนี้โคตรใหญ่ ต่อมา ในส่วนของ เดี๋ยวนะ Fertilizer นะครับ ตัวนี้เนี่ยนะครับจะเป็นตัวที่ให้ในเรื่องของปุ๋ย กับพื้นดิน มี 2 ขนาด สามารถเลือกได้เลยนะครับว่าต้องการขนาดเท่าไหร่ นะครับ มียันไปบรรจุถึง 2,000 ลิตร ไอ้ 30,000 ไอ้ โทษที 3,200 ลิตร จนไปถึง 18,950 ลิตร วันนี้ใหญ่มากนะ ต่อมานะครับ หมวดตัวของ Solubility Tank มันจะเกี่ยวกับในเรื่องของสารละลายนะครับ ถ้าแปลตรงๆก็สารละลายเนาะนะครับ มันมีเอาไว้ ใช้ในเรื่องของการเก็บมูลสัตว์ ต่างๆ เวลาเราเลี้ยงสัตว์เนี่ยนะครับ มันก็จะมีมูลต่างๆใช่ไหม ให้เราไปเอาจากแท้งนะครับ เพื่อที่มันจะมาทำในส่วนของ ปุ๋ยนะครับ เป็นปุ๋ยเคมีต่างๆนั่นเองนะครับผมนะ ต่อมานะครับ Tedder เนี่ยนะครับ มันเป็นอุปกรณ์ที่เอาไว้ใช้การทำให้หญ้าของเราเนี่ยนะครับ เกิดความแห้ง นะครับ เพราะฉะนั้นแล้วเกิดความแห้งแล้วก็หญ้าเอามารวมกันเป็นหญ้าแห้งนะครับ ก็คือเอาไว้ทำหญ้าให้มันแห้งนั่นเองนะครับผมนะ ขนาดความกว้างของมันอยู่ 8.7 ซึ่งปัจจุบันมีแค่ 1 ตัวนะครับ ที่เกมเพิ่งอัปเดตเข้ามาเนาะ ต่อมา ในส่วนของ Forest Walker Wagon พูดผิด <laughs> นะครับ อุปกรณ์ชิ้นนี้เนี่ยนะครับ มีหน้าที่ที่เอาไว้ดูดพวกหญ้า พวกหญ้าแห้ง พวกฟาง พวกอะไรต่างๆนะครับผม นี่เอาไว้ดูดได้เลยนะครับ ตรงนี้นะ เป็นอุปกรณ์ที่ใช้ง่าย แนะนำให้ใช้นะครับถ้าใครไม่อยากที่จะทำให้หญ้าของเราเนี่ยนะครับ มาเป็นก้อนอาจจะเสียเวลาตรงนี้ เราก็ซื้อเครื่องนี้เนี่ยนะครับ มาดูดหญ้าขึ้นมาในกระบะได้เลยนั่นเองนะครับ ต่อมา ในส่วนของ Animal นะครับ ในส่วนของ Animal เนี่ยนะครับ จะมีทั้งหมด 4 ประเภทด้วยกันนะครับ 4 ชนิดสินะครับ อย่างแรกก็จะเป็นตัวของเครื่องปั่นอาหารสัตว์ นะครับ แล้วก็เครื่อง เก็บฟาง นะครับ แล้วก็เป็นแท้งนม นะครับ ซึ่งจะมี 2 แท้งนะครับ ถ้าหากว่าแท้งแรกเนี่ยสามารถเอารถแทรกเตอร์ขนาดใหญ่ได้ แต่ถ้าหากว่าแท้งหลังเนี่ยนะครับ ต้องใช้รถบรรทุกในการลากนะครับ ถ้าหากว่าเรากด combination ปั๊บเนี่ยนะครับ มันจะต้องใช้กับตัวของรถบรรทุก โอเคนะ ต่อมา low loader นะครับ เอาไว้ใช้ขนส่งในเรื่องของยานพาหนะนั่นเองนะครับ มีตัวเดียวนะครับ ในสำหรับตัวของเกมที่เพิ่งอัปเดตเข้ามา ต่อมานะครับ มานับจากซ้ายไปขวาแถวล่าง นะครับ ตัวแรกเลยก็คือ small tractor นะครับ เป็นแทรกเตอร์ที่มีขนาดเล็ก แล้วก็ปราดเปรียวว่องไว นะครับ มีหลายรุ่นหลายสไตล์ให้เลือก รุ่นแรกสุดเนี่ยจะมีขนาดที่เล็กที่สุดนะครับ เหมาะกับเอาไว้ทำพวกองุ่น ที่มันเป็นซอเล็กๆ ไอ้ซ่องเล็กๆนะครับผมนะ อ่ะ ต่อมานะครับผม Large Tractor หมวดนี้เนี่ยนะครับจะเป็นแทรกเตอร์ที่มีขนาดยักษ์ขนาดใหญ่นะครับมีหลายรุ่นหลายลายหลายสไตล์ของเรามีทั้งสายพงสายพานโอ้โหบางคนบอกว่าเมื่อไหร่จอห์นเดีย 8RX จะมาก็เดี๋ยวรอดูตัวในส่วนของเกมนะครับว่าจะอัปเดตให้เราตอนไหนนะครับปัจจุบันนี้ผมก็ยังไม่ได้ซื้อนะผมใช้ตัวล่าสุดเลยเนี่ยตัวนี้เลยนะครับ ผมจะเรียกมันว่าบัณฑิตนะครับผมความเร็วของมันเนี่ยอยู่ที่60กิโลเมตรต่อชั่วโมงนะครับแรงมากนะครับผมนะต่อมาเป็น Harvester เป็นพาหนะที่เอาไว้ใช้ในเรื่องของการเก็บเกี่ยว พืชพันธุ์ต่างๆนั่นเองนะครับ เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยใครที่จะซื้อตัวไหนนะครับก็ ต้องมาดูในส่วนของคอมไบกันก่อนนะครับว่า รถเก็บเกี่ยวของเราเนี่ยนะครับมันจะต้องใช้หัวอะไรในการเชื่อมต่อนะครับบางคันไม่สามารถเชื่อมต่อตัวนี้ได้นะอันนี้ก็ต้องทำใจแต่ มันก็ไม่แน่นอนเสมอไปนะครับว่าการที่เราใช้เงินจริงซื้อ พาหนะชนิดนั้นแล้วเนี่ยนะครับพาหนะชนิดนั้นเนี่ยมันจะกลายเป็นเงินในเกมซึ่งผมก็ได้ซื้อตัวนี้ เป็นเงินจริงละนะครับแต่ปัจจุบันมันก็ยังให้ซื้อเงินจริงอยู่เพราะฉะนั้นผมก็ไม่แน่ใจระบบในส่วนของเกมเหมือนกันนะครับว่ามันเนี่ยนะครับเป็นยังไง ต่อมา หมวดนี้นะครับมันเกี่ยวกับนักร้องชื่อดังอะไรนักร้องชื่อดังปั๊บโปเตโต้ครับ นะครับเป็นโปเตโต้เทคโนโลยี นะครับมี2ชนิด2สไตล์ให้เลือกนั่นเองนะครับมันก็คือตัวของหัวมันแล้วก็ตัวของเครื่องยนต์นั่นเองนะครับผม ต่อมา เป็นในส่วนของ cotton Technology นะครับเอาไว้เก็บในเรื่องของ cotton ต่างๆนะครับที่เราปลูกไว้นะครับจากตัวของเครื่องของแพนนะ ต่อมา Olive เนี่ยนะครับเอาไว้ปลูกในส่วนของมะกอก นะครับผม ต่อมา อาคานะครับ มีประเภทเดียวอันนี้แอบเสียดายนะครับที่ตัวเกมให้มาชนิดเดียวซึ่งมันไม่สามารถทำอะไรได้เลย เฮ้ยโทษทีมันสามารถทำอะไรได้นะครับก็คือเอาไว้ลากในเรื่องของ เขาเรียกว่ารถขนสัตว์ นะครับแค่นั้นเองจบ ไปต่อ เทเลอร์ก็คือกระบะนะครับที่เอาไว้บรรจุในเรื่องของ ผลิตภัณฑ์ต่างๆที่เรามีการปลูกในไร่ในฟาร์มของเรา นั่นเองนะครับผมก็มีมากมายหลายชนิดให้เราได้เลือกเลยไซส์ใหญ่ที่สุดนะครับผมจุ น้ำหนักได้มากถึงโคตรโคตรเยอะเลยนะครับซึ่งมันจะต้องใช้รถบรรทุกในการพ่วง นะครับก็แล้วแต่สไตล์ใครจะเลือกนั่นเองนะครับผม อ่ะไปต่อ header ก็คือหัวจักรนะครับในเรื่องของ หัวจักรของพาหนะเก็บเกี่ยว นะครับก็สามารถเลือกในนี้ได้เลยนะครับผม ต่อมานะครับตัวนี้เนี่ยนะครับก็เอาไว้ เก็บเกี่ยวในเรื่องของผลผลิตด้วยเหมือนกันนะครับซึ่งตัวนี้เนี่ยจะใช้กับตัวของรถเก็บเกี่ยวได้แค่คันนี้คันเดียวเท่านั้นนั่นเองนะครับ ไปต่อ Subsoiler ตัวนี้เนี่ยนะครับจะเป็นในส่วนของเกี่ยวเอาไว้กับแบบทำให้ดินดานอะนะทำให้ดินแบบ ดินมันเขาเรียกว่าดินดานอะนะครับผมก็ยังไม่เคยใช้เหมือนกันนะก็มาแนะนำให้ทุกคนได้รู้จักกันก่อน ต่อมาครับผม Seed ชำระแค้นอันนั้นไม่ใช่ Star Wars นะครับผม Seed เนี่ยก็คือเครื่อง ปลูกเมล็ดพันธุ์นะครับมีหลายรุ่นหลายสไตล์ให้เลือกซึ่งตัวนี้เนี่ยนะครับปกติเนี่ยมันจะต้องใช้เงินซื้อใช่ไหมผมใช้เงินซื้อตัวนี้ละ ปรากฏว่าไม่ต้องใช้เงินซื้อใหม่อีกแล้วมันกลายเป็นต้องใช้เงินในเกมซื้ออย่างเดียวโคตรดีแต่ทำไมแท็กเตอร์ไม่เป็นอันนี้ไม่เข้าใจ นะครับนี่มีหลายสไตล์ให้เลือกเลย ต่อมา Crop Protector Crop Protector คืออะไร นั่นก็คือ เครื่องกำจัดวัชพืชนะครับผม ต่อมา เป็นในส่วนของเกี่ยวกับ การ เก็บในเรื่องของขี้วัวนะครับทำมาเป็นในส่วนของปุ๋ยคอกนั่นเอง เคลียร์เนาะ ต่อมา เป็นในส่วนของการตัดหญ้า mowing นั่นเองนะครับมี2สไตล์ให้เลือกก็คืออยากจะเอาใส่แท็กเตอร์หรือว่าอยากจะเอาเป็นรถคันเดียวเลยก็ได้ซึ่งรถคันนี้เนี่ยนะครับของกรอนตัวนี้เนี่ยนะครับมันจะต้องใช้เงินจริงซื้อซึ่งพอซื้อแล้ว1คันมันก็จะกลายเป็นใช้เงินในเกมซื้อได้ทันทีเลย นั่นเองนะครับผมอีกตัวหนึ่ง Windrower มันคือเครื่องปั่นพัดลม ที่เอาไว้ใช้กับตัวของหญ้าให้มันมาจัดเก็บในเรื่องของแถวเดียวกัน โอเคเนาะ ต่อมา Baling เป็นเครื่องอัดแทงหญ้านะครับซึ่งหมวดนี้เนี่ยนะครับก็จะมีตัวของบรรจุในเรื่องของฟางด้วยและก็เป็นตัวที่อัดฟางเนี่ยให้มันเป็นให้เขาเรียกว่าอะไรนะเคลือบฟางนะครับมัดฟางให้มันเป็นหญ้าหมักนะครับก็คือต้องมาใช้ตัวนี้ นั่นเองเนาะ และสุดท้ายนะครับเป็น Animal Transporter นะครับนั่นก็คือ ที่ขนย้ายสัตว์เลี้ยงของเรานั่นเองนะครับจะมีทั้งหมด3ตู้ ตู้สุดท้ายเนี่ยนะครับจะต้องใช้รถบรรทุกนะครับแต่ตู้แรกไม่จำเป็นต้องใช้รถบรรทุกตู้แรกไม่จำเป็นต้องใช้รถบรรทุกใช่ไหมแต่มันสามารถใช้รถกระบะในการขนได้แต่ตู้สุดท้ายต้องใช้รถบรรทุกนั่นเองนะครับผม โอเคและนี่ก็คือ37หมวดหมู่ของเราในวันนี้หวังว่าทุกท่านนะครับหวังว่าจะเป็นประโยชน์ต่อทุกท่าน และถ้าหากใครถูกใจยังไงอย่าลืมฝากกด Subscribe สำหรับช่องริว 5G กันด้วยนั่นเองนะครับผมสำหรับวันนี้ไปก่อนสวัสดีครับผม จุกรู